เมื่อถอดออกมาครับตำแหน่งการเข้าสายครับทุกคน 3 ตัวนะครับ ตัวนี้เราเข้าสายจากด้านหลัง เพราะฉะนั้นเราต้องเอาสายกาวเท่านี้สายกาวไม่ต้องลอดผ่านมาด้านนี้ แต่ line กับ neutral เนี่ยนะครับเราต้องลอดผ่านเข้าหาจุดตำแหน่งการล็อกสายนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราต้องกระเทาะตรง 2 ตัวนี้ออกครับ ตัวฝาครอบก็เช่นเคยครับ ถ้าเกิดเราเอาสายเข้าด้านหลังเนี่ย ตัวสล็อตที่เราถอดตะกี้นะครับ ถ้าเป็นเข้าด้านข้างเนี่ยมันจะสลับอีกด้านหนึ่งใช่ไหมครับ แต่อันนี้เราไม่ต้องสลับนะครับ เอาด้านเรียบเข้าหาแบบนี้เลย มันก็จะดูสวยกว่านั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนตำแหน่งนะครับ เมื่อกี้ตัวรุ่น GR 1633เนี่ยผมไม่ได้พูดถึงตัวตำแหน่งการยึดนะครับ ตำแหน่งยึดสายยึดตัวฐานกับพื้นผิวเนี่ยก็จะมี 4 ตำแหน่งนี้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันครับ 4 จุดนะครับ จุดนี้ไม่ใช่จุดที่ใช้ยึดนะครับ จุดนี้ใช้สำหรับลอดสายไฟเท่านั้นนะครับ ต่อไปเรากระเทาะสายที่เราต้องลอดจากด้านหลังนะครับ เข้าสู่ตัวตำแหน่งจุดเข้าสายนั่นเองครับ ก็กระเทาะเลยนะครับ N ก็ N นะครับทุกคนนี่ครับ ข้อดีของการกระเทาะเราก็จะได้ไม่ต้องเจาะนะครับ ทุกคนแล้วก็